สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip นะคะเช้าบ่ายวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่แปดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่แปดนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าศูนย์กับเก้านะคะ เด่นรอบบ่ายสามและสองนะคะรอบเช้าบนมา เก้า ห้า เก้า ล่าง เก้า สามนะคะถ้าใครวิ่งรูดเก้าก็ได้หลายเด้งนะคะพี่น้องคะ เข้าคู่สาม เก้า เก้า สามนะคะวันนี้ คู่ตัวเด่นเลยนะคะที่ใจมิ้นไว้ให้นะคะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะ บนมาหนึ่ง ศูนย์ สามล่างห้า สองค่ะพี่น้อง เข้าคู่สามศูนย์ ศูนย์ สามนะคะเข้าคู่ตัวเด่นเลยนะคะพี่น้องคะวันนี้คู่ตัวเด่นมาสองคู่นะคะ สองนะคะห้า สองใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าวิ่งรูดก็ได้ทั้งสามและสองนะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะบางวันก็เข้าเยอะนะคะบางวันก็เข้าน้อยนะคะ มาต่อวันที่เก้าค่ะ วันที่เก้านะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่สี่และสามค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะสี่นะคะสี่แปด สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่ห้า สี่สาม สามค่ะสามศูนย์ สามเก้า สามห้า สามหนึ่ง สามสาม สามแปดนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะ ศูนย์ค่ะศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สองค่ะ เก้าค่ะพี่น้องเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าห้า เก้าสองนะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะจะจะจับตัดทอนลงให้นะคะ บางท่านอาจจะว่าหลายตัวนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะตัดลงให้เหลือหกคู่นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ สี่นะคะ สี่ศูนย์นะคะพี่น้อง สี่สามค่ะ สามนะคะสามศูนย์ สามเก้า จะจับลืมจับนะคะพี่น้องสี่เก้านะคะกวายุค่ะพี่น้องค่ะเป็นทะแม่งทะแม่งนะคะ ศูนย์รอบบ่ายนะคะศูนย์สี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็สีเบิดมึกแล้วค่ะพี่น้องศูนย์สาม เก้าค่ะเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสามนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องคือเลขสามและเลขแปดนะคะเลขเบิ้ลประจำวันคือสามสามนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่ชอบนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะพี่น้อง สถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะพี่น้องที่ชอบวิ่งรูดนะคะตัวเลขสี่ตัวนี้ สี่สามศูนย์เก้าสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ